ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องการคำนวณจริง ๆ นะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย นั่นก็คือภาษาที่มันใช้กัน ซึ่งมันไม่ใช่ภาษาพูดแบบเราๆนะครับ แต่มันเป็นภาษาที่เกิดจากความเป๊ะของคณิตศาสตร์ล้วนๆเลย ทีนี้คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วเราจะสั่งคอมพิวเตอร์ยังไงล่ะ ให้มันเข้าใจแบบเป๊ะๆ ไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีงง นี่แหละครับ คือความท้าทายสุดๆ ของการสื่อสารกับเครื่องจักรเลย และคำตอบก็คือ เราต้องมีภาษาที่ตั้งอยู่บนฐานที่แข็งแกร่ง ไม่มีทางสั่นคลอนได้ และฐานที่ว่าเนี่ยก็คือคณิตศาสตร์นี่เองครับ เพราะมันให้ความชัดเจนแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าคอมพิวเตอร์เข้าใจได้ทันที ไม่มีทางตีความผิด โอเคครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้เราจะค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ภาพนี้ไปด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มจากชิ้นส่วนที่เล็กที่สุดเลยคือเซตแล้วไปดูเรื่องความสัมพันธ์กันต่อ จากนั้นจะไปถึงเรื่องตัวอักษร string และภาษา แล้วก็วิธีอธิบายภาษาที่มันไม่มีที่สิ้นสุด และสุดท้ายจะไปจบที่ข้อสรุปที่บอกเลยว่าพีคมากครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หน่วยที่เล็กที่สุด พื้นฐานที่สุดเลย นั่นก็คือเซตครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นอะตอม อะตอมของภาษาคณิตศาสตร์ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมานี่แหละ เซตเนี่ยพูดง่ายๆเลยมันคือกลุ่มของอะไรก็ได้ที่ไม่สนใจลำดับ แล้วก็ไม่สนใจว่าจะมีของซ้ำไหม ลองนึกภาพว่าเป็นถุงใบหนึ่งก็ได้ครับ ในถุงเนี้ยจะเอาของใส่เรียงยังไง หรือเผลอหยิบของชิ้นเดิมใส่ซ้ำเข้าไป มันก็ยังเป็นถุงใบเดิมอยู่ดี ไม่เปลี่ยน อย่าง A B C เนี่ยมันก็คืออันเดียวกับ C A B เป๊ะๆเลย พอเรามีเซตแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอามาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง จะจับมันมารวมกันเลยก็ได้ หรือจะหาแค่ส่วนที่มันมีเหมือนกันเป๊ะๆ หรือจะเอาเซตหนึ่งมาหักลบออกจากอีกเซตก็ยังได้ ไอการกระทำพื้นๆพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เซตมันกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แต่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเกิดลำดับมันดันมีความสำคัญขึ้นมาล่ะ เซตมันไม่สนใจลำดับนี่นะ อืม ข้อจำกัดตรงนี้แหละครับ ที่กำลังจะพาเราไปเจอกับคอนเซปต์ต่อไป และนั่นแหละครับทำให้เราต้องมาทำความรู้จักกับความสัมพันธ์ หรือ relations นี่คือเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยสร้างโครงสร้าง สร้างการเชื่อมโยงที่มีความหมายขึ้นมาระหว่างของที่อยู่ในเซตของเรานั่นเอง ทีนี้มาดูความต่างกันชัดๆนะครับ ถ้าเป็นเซตก็เหมือนเดิม เหมือนถุงใส่ของ ใครมาก่อนมาหลังไม่สน แต่พอเป็นคู่อันดับปุ๊บ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ ใครมาก่อนใครมาหลังนี่เรื่องใหญ่มาก A B กับ B A เนี่ยคือคนละตัวกันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ลำดับกลายเป็นพระเอกขึ้นมาทันที แล้วพอเราพูดถึงความสัมพันธ์นะครับ จริงๆ แล้วมันก็คือเซตของคู่อันดับนี่แหละ เราแค่เลือกคู่อันดับที่เราสนใจมา เพื่อจะบอกว่า เออตัวนี้มันเชื่อมกับตัวนี้นะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายกว่านั้นอีก มันก็เหมือนแผนที่เลยครับ แผนที่ที่บอกเป๊ะๆเลยว่า ใครโยงไปหาใครบ้าง แล้ววิธีที่จะทำให้เห็นภาพชัดๆ สุดๆ เลยนะ คือเราแปลงความสัมพันธ์พวกนี้ให้กลายเป็นกราฟที่มีลูกศรชี้เลยครับ อย่างถ้าเรามีคู่อันดับ A B ใช่ไหม มันก็คือลูกศรที่ลากจาก A ไปหา B แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆ แบบนี้เลย โอเค มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะเอาเครื่องมือคณิตศาสตร์เท่ๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย กระโดดเข้ามาสู่โลกของการคำนวณแบบเต็มตัว เริ่มกันที่ alphabet หรือชุดตัวอักษรครับ ซึ่งถ้ามองดีๆนะ มันก็คือเซตแบบพิเศษนี่เอง เป็นเซตของสัญลักษณ์ที่มีจำนวนจำกัด ที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คงเป็น alphabet ของเลขฐาน สอง ก็คือเซตที่มีแค่ ศูนย์ หนึ่งเนี่ยครับ พอมี alphabet แล้วก็มาถึง string หรือสายอักขระ อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ มันก็คือการเอาสัญลักษณ์จาก alphabet มาเรียงต่อกันเป็นแถว ซึ่งแน่นอนว่าลำดับสำคัญมาก เห็นไหมครับว่ามันโยงกลับไปที่เรื่องคู่อันดับกับความสัมพันธ์ที่เราคุยกันเป๊ะเลย และแล้วก็มาถึงจุดที่แบบต้องร้องอ๋อเลยครับ ภาษาคำว่าภาษาในโลกคอมพิวเตอร์เนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือเซตของ string นั่นเองครับ ใช่เลยครับ ทุกอย่างที่เราปูพื้นกันมาตั้งแต่เรื่องเซตมันวิ่งมาเจอกันตรงนี้พอดีเป๊ะเลย ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าภาษาคือเซตของ string มันก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาครับ เพราะภาษาเจ๋งๆ ส่วนใหญ่น่ะมันมี string เป็นสมาชิกได้ไม่จำกัด เป็นอนันต์เลย แล้วเราจะอธิบายของที่เป็นอนันต์ด้วยวิธีสั้นๆ กระชับๆ ได้ยังไงล่ะ ใช่ครับ คำถามก็คือเราจะใช้สูตรหรือกฎที่มันสั้นๆ เนี่ยไปอธิบายภาษาที่มันใหญ่โตมโหฬารแบบไม่มีที่สิ้นสุดได้ยังไง ปัญหานี้แหละครับที่พาเราไปเจอเครื่องมือชิ้นต่อไป และเครื่องมือที่ว่านั่นก็คือ regular expressions หรือนิพจน์ปกตินี่เองครับ มันคือสูตรสุดทรงพลังที่ใช้สร้างภาษาขึ้นมาได้ ด้วยการทำงานง่ายๆ แค่ สาม อย่างเองนะ คือหรือ ต่อกัน แล้วก็ทำซ้ำแค่นี้เลย อ่ะ มาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าจะได้เห็นภาพ สมมุติเรามีสูตรว่า A U B ยกกำลัง A มาแกะกันทีละส่วนนะ A U B เนี่ยแปลว่าจะเลือก A หรือ B ก็ได้ ต่อมาไอ้เครื่องหมายดอกจันหรือ clean star เนี่ยมันบอกว่าไอ้ที่เลือกเมื่อกี้น่ะจะทำซ้ำกี่รอบก็ได้นะ หรือจะไม่ทำเลยก็ได้ และสุดท้ายทั้งหมดที่ทำมาต้องมี A มาแปะท้ายเสมอ ผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือภาษาของ string ทุกตัวที่เป็นไปได้ ที่จบด้วยตัว A นั่นเองครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเรื่องนี้แล้ว เรากำลังจะมาดูกันว่าไอ้เครื่องมือที่ดูจะทรงพลังสุดๆ พวกนี้มันมีข้อจำกัดที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับจำนวนของสูตรทั้งหมดที่เราจะเขียนได้เนี่ย ถึงมันจะมีไม่สิ้นสุดนะ แต่มันเป็นอนันต์แบบที่นับได้ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรานับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ไม่จบสิ้น แต่เรายังนับได้ทีละตัว แต่ทว่าจำนวนของภาษาที่มีอยู่จริง ๆ ในจักรวาลนี้นะครับ มันเป็นอนันต์อีกแบบ เป็นอนันต์แบบนับไม่ได้ เหมือนกับจำนวนจุดทุกจุดบนไม้บรรทัด มันเยอะกว่ากันแบบคนละมิติเลยเทียบกันไม่ได้เลยครับ ซึ่งมันก็หมายความว่าไม่ว่าเราจะคิดค้นระบบการเขียนสูตรที่ฉลาดแค่ไหนก็ตาม มันก็จะมีภาษาอีกมหาศาลมหาศาลจริง ๆ ที่ระบบของเราไม่มีทางอธิบายได้ มันหลุดรอดไปเสมอ เรื่องนี้เขาว่าไว้เลยครับว่า ภาษาจำนวนมหาศาลส่วนใหญ่จะถูกมองข้ามไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ภายใต้รูปแบบการนำเสนอที่มีขนาดจำกัดใด ๆ ข้อสรุปที่ได้มาเลยน่าทึ่งมากครับ มันหมายความว่าภาษาคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่นั้น ไม่สามารถที่จะถูกอธิบายได้ด้วยระบบคำสั่ง หรือสูตรที่มีขนาดจำกัด ไม่ว่าระบบนั้นจะล้ำเลิศแค่ไหนก็ตาม พูดง่ายๆคือ ความสามารถในการพูดถึงการคำนวณของเรา มันมีขีดจำกัดในตัวของมันเองครับ และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับ ถ้าแม้แต่ภาษาซึ่งเป็นพื้นฐานส่วนใหญ่ยังไม่สามารถถูกอธิบายได้เลย แล้วมันจะมีอะไรอีกบ้าง ที่ซ่อนตัวอยู่นอกเหนือขีดจำกัดของการคำนวณที่เราพอจะรู้จัก มันเหมือนกับว่ายังมีดินแดนอีกกว้างใหญ่ไพศาลที่เรายังไม่เคยได้สัมผัสเลยครับ